การหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยของนายสมชาย นีละไพจิตร ทนายความนักต่อสู้เพื่อสิทธิมนุษยชน เป็นเหตุการณ์ที่อยู่ในความสนใจของประชาชนมาตลอด สิบสอง ปีที่ผ่านมา โดยเหตุการณ์ก่อนที่ทนายสมชายจะหายตัวไป เกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ทนายสมชายขับรถเก๋งไปตามถนนย่านรามคำแหง ฝั่งตรงข้ามเยื้องสถานีตำรวจนครบาลหัวหมากมีผู้เห็นทนายสมชายจอดรถเดินลงมาพูดคุยกับคนในรถยนต์คันหลัง คล้ายกับการเจรจากับคู่กรณีที่ขับรถเก๋งสีดำมาชนท้าย จากนั้นคนในกลุ่มได้ผลักทนายสมชายขึ้นรถ และคนหนึ่งได้ขับรถของทนายสมชายออกจากที่เกิดเหตุ จากนั้นก็ไม่มีใครพบเห็นทนายสมชายอีกเลย ต่อมาได้มีการสืบสวนสอบสวนและพนักงานอัยการได้ยื่นฟ้องตำรวจห้านาย เป็นจำเลยข้อหาร่วมกันปล้นทรัพย์ ข่มขืนใจ กักขังหน่วงเหนี่ยวศาลชั้นต้นพิพากษาว่าจำเลยทั้งหมดไม่มีความผิดฐานร่วมกันปล้นทรัพย์ พิพากษาให้จำคุกจำเลยหนึ่งคน และยกฟ้องจำเลยที่เหลือสี่คน ต่อมามีการอุทธรณ์และฎีกา ซึ่งในที่สุดวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมปีที่แล้ว ศาลฎีกาพิพากษายกฟ้องจำเลยซึ่งเป็นตำรวจทั้งห้าคน ทำให้นางอังคณา นีละไพจิตร ภรรยาทนายสมชาย เรียกร้องให้มีการรื้อคดีนี้ขึ้นมาเป็นคดีฆาตกรรม หลังจากที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ ได้รับคดีนี้ไปเป็นคดีพิเศษ แต่ก็ไม่มีความคืบหน้ามาตลอด สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมา เนื่องจากไม่มีหลักฐานสำคัญคือศพทนายสมชาย และเรียกร้องให้มีการประกาศใช้พระราชบัญญัติการซ้อมทรมาน และบังคับให้สูญหาย ซึ่งขณะนี้เป็นร่างพระราชบัญญัติอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาประกาศใช้เป็นกฎหมาย
ถ้าดูในการทำคดีของต่างประเทศนะคะ อันแรกเลยเนี่ย คดี อุ้มหายอุ้มฆ่าเนี่ยนะคะเป็นอาชญากรรมต่อเนื่องซึ่งไม่มีอายุความนะคะอายุความเนี่ยจะเริ่มนับ เมื่อทราบที่อยู่และชะตากรรมนะคะเช่น พบชิ้นส่วนที่แสดงว่าเป็นสมชายนีละไพจิตรอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะอีก สี่ห้าสิบ ปี สมชายก็ยังเป็นบุคคลสูญหายไปเรื่อยๆ นะคะจนกว่าจะมีคนที่ออกมาเปิดเผยความจริงหรือว่าสามารถที่จะ พิสูจน์ทราบถึง พยานหลักฐานที่บอกว่าเป็นตัวสมชายอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้มันเป็นหลักการพื้นฐานที่สำคัญนะคะซึ่ง ดี เอส ไอ เนี่ยควรที่จะนำมาศึกษาด้วยและอีกประการหนึ่งนะคะตอนนี้เนี่ยประเทศไทยเนี่ยก็กำลังร่างพรบเพื่อยุติป้องกันและยุติการทรมานและบังคับสูญหายในประเทศไทยนะคะซึ่งถ้าหากพรบนี้ประกาศใช้เนี่ย เชื่อว่านะคะกฎหมายที่เป็นคุณเนี่ยก็สามารถที่จะ ใช้ย้อนหลังได้
หลังจากศาลฎีกาได้พิพากษายกฟ้องจำเลยทั้งห้าคนฐานกักขังหน่วงเหนี่ยวนักสิทธิมนุษยชนจากหลายองค์กรมีความเห็นว่ามีความจำเป็นที่จะต้องมีการประกาศใช้กฎหมายป้องกันและปราบปรามการซ้อมทรมานและบังคับบุคคลให้สูญหายเพื่อเป็นเครื่องมือในกระบวนการอำนวยความยุติธรรมให้กับประชาชนรวมถึงการแก้ไขกฎหมายอาญาให้การบังคับบุคคลให้สูญหายเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา
ยังไงกับการที่จะมีการรื้อคดีทนายสมชายขึ้นมาอีกครับ
มีความจำเป็นอย่างยิ่งนะคะ ไม่ใช่แต่สำหรับญาตินะคะ มีความจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับการพูดถึงการรักษาความปลอดภัยนะคะของสังคมด้วย เพราะการบังคับให้สูญหายเนี่ยมันเป็น สิ่งที่มืดดำนะคะ สร้างให้เกิดความกลัว สร้างให้สังคม ในวงกว้างเกิดความกลัวว่า บุคคลนะคะจะถูกบังคับให้สูญหาย ไปได้โดยที่ไม่มีการเอาผิด ไม่มีกระบวนการยุติธรรมที่จะสามารถนำคนผิดมาลงโทษ ไม่มีกระบวนการสืบสวนสอบสวนใดๆเลย ที่จะทำให้ทราบถึงชะตากรรมของ บุคคลที่สูญหาย ดังนั้นความหวาดกลัวตรงนี้เป็นข้อบกพร่องที่สำคัญของ กระบวนการยุติธรรมไทย เป็นข้อบกพร่องที่จะต้องรีบแก้ไข
สิ่งที่เราเรียกร้องก็คือว่าในส่วนของคดีทนายสมชาย รัฐบาลจะต้องยอมรับว่านี่เป็นคดีอุ้มหายและคดีฆาตกรรม และรื้อฟื้นการสอบสวนในสภาพที่เป็นจริง ไม่ใช่เบี่ยงเบนประเด็นเป็นการกักขังหน่วงเหนี่ยวก็ดีทำร้ายร่างกายหรือลักทรัพย์ก็ดีนะครับคำพิพากษาที่ตกไปนั้นเป็นคดีกักขังหน่วงเหนี่ยวและลักทรัพย์ เพราะฉะนั้นเรายังมีความหวังว่าจะรื้อฟื้นเปิดคดีขึ้นมาใหม่ได้ในฐานะคดีอุ้มหาย ซึ่งก็จะต้องเริ่มจากประกาศเจตนารมณ์อย่างชัดเจนนะครับ รัฐบาลต้องออกคำสั่งให้ ดี เอส ไอ ซึ่งเป็นพนักงานสอบสวนนั้นนำหลักฐานที่มีอยู่มาเปิดคดีขึ้นมาใหม่เป็นคดีฆาตกรรมและอุ้มหาย สอง ทำให้การอุ้มหายนั้นเป็นความผิดตามกฎหมายอาญาของประเทศไทย ด้วยการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญา
นางอังคณา นีละไพจิตรภรรยาทนายสมชายและนักสิทธิมนุษยชนได้ร่วมกันเรียกร้องให้มีการรื้อคดีการหายตัวไปของนายสมชาย นีละไพจิตรให้เป็นคดีฆาตกรรมเนื่องจากกรณีทนายสมชายไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกรณีเดียวแต่มีเหตุการณ์แบบเดียวกันเกิดขึ้นจำนวนมากอย่างน้อยที่พบคือ แปดสิบสอง รายและมีความจำเป็นที่จะต้องมีการประกาศใช้กฎหมายป้องกันและปราบปรามการซ้อมทรมานและบังคับบุคคลให้สูญหายในประเทศไทย ทีมข่าวจริง Spring News รายงาน
คุณผู้ชมสามารถติดตามราย